อะไรอยู่ ขมข้าวเว้ย
ผมว่ะ สดๆร้อนๆ คักกันนะ กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อโคคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือ ก้อยขมมื้อนี้พี่น้องแล้วก็อันนี้น้ำตกหมูพี่น้องเอามาปะทะกันว่าตัวใดสิแซ่บกว่านะพี่น้องเนาะบ่ได้เฮ็ดเองนะพี่น้องมื้อนี้ซื้อมาพี่น้องเอ้ยซื้อเขามาแต่บ่ได้หลายนะพี่น้องเอ้ยอย่างละ หกสิบบาทพี่น้องถุงหนึงอะ เอาผักเขาก็มีโหระพาเนาะพี่น้องโหระพาผักสะเดา มักถั่วมักแตงมะเขือพริกลูกโดดพี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวพร้อม
ข้าวเหนียวนำมากับน้องทรายสองคนสาวในบ่ได้มาพี่น้องพี่น้อง เอาพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องซองกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องฝากเป็นใจสาวในพ่อครัวกับน้องทรายเด้อพี่น้องเด้อมามาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องเงา แซ่บๆบรรยากาศคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้เขาก็ฮ้อน
ฮ้อนเนี่ยเออ
ตั้งพี่ ฮ้อนพี่น้อง มามาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อมา ลองมาดู ก้อยขมก้อยยังไงเบิ่งลองน้ำตกหมูก่อน อืม เอาล่ะพี่น้อง พักมาเป็นชวน
จับ อะไรอยู่ ขมข้าวเว้ย
ผมว่ะ
อืม
อืม
ฮ้อนเว้ย ฮะนึ่งชุบที่นี่เนาะ
สดๆร้อนๆ อืม คักกันนะ
นั่งกระปุกเลย เขาพังตู้ไม่ได้ใหญ่แล้วคืนนี้ มันคือมันห้าว บอกเรา
ตอนแรกป่ะ
อืม
คนมักกินขมอ่ะแซ่บไปเถอะ มาเดา มักก็มัก โอ้ เจอลูกโดดเข้าไปสี่ห้าลูก ร้อนหูแล้วพี่น้องวะ
ตัวจะขายสิ นั่น พริกตัวจะขายเลยกันนี่นอน
เผ็ดเผ็ดพี่น้องวะ กัดลูกโดดเข้าไปสี่ห้าลูก
แต่เราไปกัน สามลูกไง เขาหัวใจ อืม
ขมอำลำ อันนี้ขมบางนี้เปรี้ยวพี่น้องปะทะกัน ไข่เป็ดไก่ๆกันมาพี่น้องเอ้ย
เอาโดนออกก่อน
ซับกับบ่แลกพี่น้องบ่ขาด
ก็ทำให้เขาเป็นหนามเป็นนั้นเด้ เป็นเอ็นนะ เขาย้ำเรามั้ง มันมีขาดเลย ผักยังคือเก่าหน่อย ผักเบอร์ผ้า
มันหลายเติบ
ห้าสาม ข้าวหอน
ข้าวเหนียวเต็มติ๊บพี่น้อง เดียวเกือบหมด อันนี้ก็ถือว่าหมดเอาพี่น้องน้อยเดียวนิดเดียว เอาพี่น้อง
อันนี้เขาชับไปแล้วพี่น้องเนาะ
กินไม่ได้เนาะ
อืม เป็นเอ็น
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ จบเป็นอย่างนี้นะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องซองกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องฝากเป็นใจสาวในพวกพวกน้องชายเด้อพี่น้องเด้อเอา กราบสวัสดีสบายดี